สวัสดีครับ ยุคนี้เงินใครไม่อยากได้รายได้ใครไม่อยากมี ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีคนก็เลิกใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้ วันนี้นะครับผมมีโปรดีๆเลยนะครับ เป็นโปรที่ให้คุณมาประหยัดจากการใช้โทรศัพท์นะครับ แต่คุณภาพในการเล่นในการโทรนี่สูงมากนะครับ เป็นโปร วี ไอ พี จากบริษัท Top Up Tourist ครับ คุณสมบัติก็คือนะครับ โปรนี้เป็นโปรรายปี สองพันเก้าสิบ บาทครั้งเดียวนะครับ คุณจ่ายนะครับ เล่นเน็ตได้ได้แบบไม่อั้นเขาเรียกว่า unlimit ไม่จำกัดจำนวนนะครับ หนึ่ง ปีโดยที่ไม่ต้องเสียแพ็กเกจเน็ตเพิ่มเลยนะครับ และการโทรครับ คุณปลายสายคุณจะเป็นเครือข่ายไหนก็ได้ในประเทศนะครับ เราไม่จ่ายตังค์เพิ่มแล้ว เพราะเราเหมาจ่ายไปเรียบร้อยแล้วไม่อั้นครับ พูดง่ายๆคือ สองพันเก้าสิบ บาทต่อปีเฉลี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะฮะ คุณจะได้เล่นเน็ตที่ไม่อั้นนะครับ ไม่จำกัดจำนวนเป็นเน็ต unlimit นะฮะ และโทรไม่อั้นนะครับ เครือข่ายไหนก็โทรไม่อั้นนะครับ หนึ่ง ปีเต็มเต็มครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และที่สำคัญครับ ธุรกิจ Top Up Tourist นะครับ บริษัท Top Up Tourist นะครับ เป็นมีโครงการให้คุณนะครับ สร้างรายได้จากการให้คนนะครับมาลดค่าใช้จ่าย ลดภาระค่าใช้จ่ายจากการใช้โทรศัพท์ครับ แต่คุณภาพในการเล่นเน็ตกับการโทรนะครับ ไม่อั้นทั้งปีครับ วันนี้คุณมีโปร วี ไอ พี จากบริษัท Top Up Tourist ไว้ครอบครองแล้วหรือยังครับ